อ่ะก็วันนี้ คือเหมือนผมรู้สึกว่า มีคนถามเกี่ยวกับพวกตั้งค่าอะไรที่มันจุกจิกจุกจิกอ่ะไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเมนต์อยู่แล้ว แล้วก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะมาทำเป็นคลิปให้แบบให้พวกทุกคนได้ดูกันเลยทีเดียวนะครับ เอาจริงๆป่ะ คนอยากรู้อ่ะ แม่งมีไม่ถึงสิบคนอะ มีแค่สองคนเองนะเว้ยคนที่อยากรู้อะ แต่กูก็จะทำไง เออ กูก็จะทำ <laughs> กูก็จะทำไงใช่ไหม คนเดียวอยากรู้คนเดียวกูก็จะทำเหมือนกัน ถือว่ากูไม่ตอบด้วย เม้นต์อ่ะกูจะทำคลิปอ่ะแค่นั้นเอง อ่ะอย่างแรกครับก่อนอื่น คลิกขวานะครับ Console Panel ก็คืออันนี้เป็นเป็นหนึ่งพันสี่สิบคูณพันแปดสิบนะครับของหน้าจอที่ผมเล่นใน Valorant นั่นเอง ก็กดมาที่ Change Resolution นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บอ่าแล้วก็ Customize ถูกปะวะไม่ช่างแม่งนะคือตอนแรก ตอนแรกอาจจะไม่มีพันสี่สิบนะครับมันจะมีแค่ พี ซี ตรงนี้ กดมา Clear Custom Resolution อ่ะกดเข้ามาปุ๊บ เปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นข้างบนนี้เป็นพันสี่สี่สิบ อ่า แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร อันนี้ก็เป็น เฮิร์ตของหน้าจอพวกเราแหละนะครับ ของทุกคนแล้วแต่คนนะครับ ก็แค่นี้เองครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้แค่ตัวเลขเดียว กด test ไป คือผมมีอยู่แล้ว มันก็เลยแบบเป็นมันจะขึ้นอย่างนี้มา แต่ผมมีอยู่แล้วไง กด test ไปปุ๊บ ก็พอกด test เสร็จก็กดโอเคนะครับ มันก็จะแบบ ขึ้นมาในหน้านี้ ว่า เออ เราก็ติ๊กถูกไปแล้วกดโอเคปุ๊บ แค่นั้นครับ แล้ว หน้าจอ คือหน้าจอหลักในในเดสก์ท็อปอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเป็นพันสี่ก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นพันเก้าปกติก็ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ ก็เดี๋ยวก็ พอเข้ามาดูใน Valorant นะครับ
A few moments later.
เออ โอเค มาแล้วนะครับ ก็คือเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ การตั้งค่าปุ๊บ กดมาวิดีโอ อ่า ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นตอนแรกเราจะไม่มีพันสี่ใช่ไหม คือพอเราปรับมาแบบเนี้ย มันจะมีให้ขึ้นพันสี่แล้ว อ่าพันสี่พันสิบก็กดใช้ใช้งานปกติ ส่วนกราฟิกอื่นๆนะครับ ก็บอก ก็ประมาณนี้ ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรมากครับแบบ ก็ตามหมดเลยอะแต่มีกองอันนี้คูณสองอันเดียว กูก็ไม่รู้ว่ากูตั้งไว้ทำห่าอะไรคูณสอง <laughs> แล้วก็เพิ่มความชัดเจนแล้วก็บูม แค่นั้นเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็แล้วแต่เลยบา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  ส่วนป้อเลงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเผื่อใครอยากได้นะเผื่อใครอยากได้ แต่คงไม่มีใครอยากได้ แต่กูก็จะให้อยู่ดี เออเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งทิ้งโค้ดไว้ เขาเรียกว่าเฮียอะไรวะ description นะนะโอเค description อ้อมีคอมเมนต์หนึ่งนะเห็นว่าเรื่องแผนที่นะผม เห็นแต่ผมก็จำไม่ได้ไม่ได้ไปตอบเหมือนกัน แผนที่อยู่ไหนวะ แล้วว่าแต่แผนที่มันอยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่นี่ แผนที่นะครับ ก็ประมาณนี้ หมุนไหม หมุนปะอ่าหมุนนะครับ หมุน แล้วก็ปรับตำแหน่งกึ่งกลางแผนที่ก็ปิดไว้ นี่ไฮไลท์คือตรงนี้ครับ ขนาดย่อของแผนที่ ก็เป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือใหญ่สุด ส่วนการซูมแผนที่ก็ ศูนย์จุดเก้า อ่า รัศมีการมองเห็นในแผนที่ย่อก็เปิดไว้นะครับ แสดงชื่อแผนที่แค่นี้ก็เปิดไว้ตลอด อ่า ก็มันก็จะเป็นประมาณแบบที่ที่เห็นในคลิปอะอย่างนั้นนะครับผมว่ามันใหญ่เกะกะชิบหายนะ แต่ ผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเขาเขาใช้ยังไงกันแต่เวลาผมเล่นโซว่าคือส่วนใหญ่เวลากด ulti อะคือผมจะต้องมอง minimap ไง คือบางทีถ้าแผนที่เล็กอะ มองไม่ค่อยเห็นนะนึกออกปะ เออแผนที่ใหญ่ผมรู้สึกว่ามันสบายตามากแล้วเล่นโซว่ากด ulti อะไรเงี้ยคือแบบการันตี kill อะเออ ใช่จริงๆ มีอะไรอีกวะ โอ้โห ของดี ของดีมาให้กูแล้วเอ้ยกูมีของดีมาแล้วไปขโมยตังค์แม่ง เอ้ย จริงๆก็ไม่อยากจะพูดนะก็คือแบบ กด sub ให้กูหน่อย กดทุกอย่างกด Like เฮียห่าน่ะกดให้กูหน่อยถือว่าขอบคุณมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะครับก็ สวัสดี ครับผม